หนึ่งเคล็ดลับความสวยความงามมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันโมโคเซ่แบบนี้ค่ะที่เป็นทั้งครีมกันแดดที่เป็นทั้งคอนซีลเลอร์เป็นทั้งรองพื้นใช่ไหมแล้วก็เป็นครีมบำรุง
สำหรับคนที่โดนแดดนานๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยไม่แดงนะคะจากแสงแดดได้ด้วยนะคะ
ไม่มันไม่เหนอะหนะเหมือนครีมกันแดดทั่วไปตามท้องตลาดที่ใส่ผสมน้ำมัน
ผิวมันนิ่มมากอ่ะมัน smooth มากอ่ะมันแบบหายไปเลยอ่ะ
ทำให้ผิวหน้าเราแลดูกระจ่างใสนะคะแล้วก็สดชื่นตลอดวัน
แล้วก็ใครที่ใช้แล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะบอกต่อเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆเนี่ยจะได้สวยๆเหมือนเรานะจ๊ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับโมโคเซ่คอนซีลเลอร์ sunscreen ตัวนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
ก็วันนี้นะคะเป็นเรื่องงามยามดีที่ดีของพี่เขาให้หนูถือไม่เป็นไรใช่ปะของสยามดาราค่ะขอขอบพระคุณสยามดาราก่อนเลยอันดับแรกวันนี้เป็นวันเกิดของสยามดารานะคะอันดับแรกเลยที่เอมมี่อยากจะพูดขอขอบพระคุณสยามดาราที่ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยก็มีเอมมี่ในหน้าหนึ่งของสยามดาราแล้ววันนี้เอมมี่ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับสยามดาราด้วยนะคะแล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดก็ขอ Happy Birthday to สยามดาราขอให้ wish all the best come true ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านขอให้อยู่คู่วงการบันเทิงแบบนี้ตลอด
เอมมี่มาในธีมอะไรคะวันนี้
เป็น
ไม่ต่ำนิดนึงค่ะไม่ต่ำ
เป็น Royal Orchid ค่ะ
รักคุณเท่าฟ้า
ได้ดอก
รักคุณเท่าฟ้า อะไรนะคะในตัวเอมมี่ดอกมันใหญ่มากเลย
ถามนิดนึงได้ข่าวว่าถ่ายเซ็กซี่เพนท์เฮาส์ล่าสุดค่าตัวฟันยิ่งกว่าเลย
ก็หลักแสนค่ะ
โอ้
อันนี้สูงเลยปะคะไม่ถอดค่ะเอมมี่กล้าขอแก้ตรงนี้เลยทุกอ้อยถ่ายเพนท์เฮาส์ไม่มีไม่โป๊ตอนนี้ทางเพนท์เฮาส์โดนโจมตีบอกว่าเอมมี่ถ่ายเพนท์เฮาส์แล้วไงอ่ะทำไมไม่โป๊ทำไมไม่แก้ผ้าทางเพนท์เฮาส์พูดเลยค่ะว่าเป็นนักแสดงหรือศิลปินคนแรกที่ถ่ายแบบค่าตัวสูงที่สุดแล้วก็ไม่โป๊เลย
เอมมี่คะเรามีกระแสมาหรือเปล่าทำให้เรามีงานอย่างต่อเนื่อง
ก็ขอขอบพระคุณพระฮาเวิร์ดดีกว่าไม่มีพระฮาเวิร์ดก็ไม่มีเอมมี่ในวันนี้ แก้ผ้าจริงๆไม่ได้แก้ผ้านะคะจริงๆกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่เฉยๆเพราะว่าการดูดวงเนี่ยมันดูกันหลายชุดเอมมี่บอกว่าไม่ต้องแก้ขนาดนั้นก็ได้จริงๆดวงเอมมี่มองหน้าก็รู้แล้วว่ามันออกมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แก้เลยค่ะไม่ได้
เห็นว่าแก้ผ้าดูดวงถึงขนาดที่แบบว่าจะไปทำเสน่ห์ใส่โดมปกรณ์ลัมเลยเหรอคะเอมมี่
ไม่ใช่ ไม่ได้ทำใส่พี่โดมปกรณ์ลัมแค่บอกว่าหนูชอบพี่โดมมากพี่โดม แบบ perfect man
ถ้าได้เอาไหม
แล้ว
วันนี้พี่โดมก็มานะคะเอมมี่ค่ะ
เมื่อกี้เห็นแล้วพี่โดมเดินข้างหลังพอดีเลยไอ้ยะ ไม่ได้เล่นของค่ะถึงแม้ว่าหนูจะหน้าปลาร้าก็หน้าปลาร้าเงินล้านนะคะ
ค่ะพี่ก้อยค่ะ
เดี๋ยวหนูขอหนึ่งอย่างได้ไหมคะพอดีมีคนเขาออกมาพูดบอกว่าเอมมี่เนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมีคนมายึดรถแล้วบอกว่าเอมมี่มีเสียซื้อรถให้ขอโทษนะคะเอมมี่ซื้อรถคันนี้เองด้วยน้ำพักน้ำแรงของเอมมี่ให้ถอนคำพูดของพี่เดี๋ยวนี้นะคะรถคันนี้ซื้อเองชื่อเอมมี่อมรวรรณสิริกิติรัตน์ค่ะ
เอมมี่ค่ะคนคนนั้นคือใคร
ใครคะใคร
ใครคะใครคะ
คนคนนั้นก็คือคนไม่ดีค่ะ
ใครอะ
ก็ยังไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวเขาก็คงรู้ตัวเอง
ในวงการหรือเปล่าคะคู่กรณีคนเดิมหรือเปล่า
การที่ออกสื่ออะไรไม่ค่ะไม่ใช่คนในวงการหรือจะวงการขาหนึ่งอะแต่อีกขาหนึ่งเขาไม่ใช่ดีกว่า
นักข่าวเหรอคะ
ทำเคเบิลหรือเปล่าอะไรนะคะ ไม่ค่ะไม่เขาเป็นคนคนหนึ่งที่แค่อยากเข้ามาในชีวิตเอมมี่แล้วก็มาทำลายชีวิตเอมมี่ดีกว่า
ชื่อย่อทอทหารหรือเปล่าคะ
ลีน่าจังหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ อ๋อขอไม่ใช่อาจารย์นะคะแต่ว่าขอ เดี๋ยวหนูจะโดนฟ้องหรือเปล่าเอาเป็นว่าขอบอก เมื่อกี้เรื่องรถนะคะซื้อเองค่ะถึงแม้ว่าหนูจะขับรถราคาไม่แพงมากแต่ก็หลักล้านเพราะฉะนั้นอย่าให้พี่เขามาพูดแบบนี้กับเอมมี่ดีกว่า
ใช่พี่พจน์ อานนท์หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ไม่ใช่พจน์ อานนท์ใช่ไหมคะ
แล้วก็จริงๆมีเรื่องหนึ่งที่ <laughs> จริงๆมีเรื่องหนึ่งที่เสียใจคือ เอมมี่ให้อภัยอาจารย์ตั้งแต่ในรายการพี่วูดดี้แล้ว
จ้ะ
อาจารย์ยังก็ไม่หยุดเลยแต่ว่าแล้วล่าสุดมีแท็กรูปมาด่าเอมมี่ด้วยนะคะก็ขอฝากอาจารย์นะตรงนี้ว่าก็ถ้าในเบื้องเรียกตัวเองว่าอาจารย์ be a teacher เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ควรหยุดเพราะว่าคอมเมนต์ที่เอมมี่คอมเมนต์กลับไปของอาจารย์ว่าอ๋ออาจารย์คะหยุดเถอะค่ะเอมมี่บอกเขาเพราะฉะนั้นเลิกใช้ชื่อเอมมี่สักทีจะกัดใครกัดค่ะแต่อย่ากัดเอมมี่พอแล้ว
ใครก่อกระแสใครดังกันแน่คะ
แค่นี้ก็ดังมากพอแล้วค่ะ
ใครก่อกระแสใครดังกันแน่คะณตอนนี้ที่เอมมี่รู้สึก
อาจารย์คะหนูไม่ได้เกาะอาจารย์นะคะแต่อาจารย์ก็หยุดเกาะค่ะพอ
ตอบแบบนี้ไม่กลัวโดนฟ้องเหรอคะ
คะ
ตอบแบบนี้ไม่กลัวโดนฟ้องเหรอคะ
ไม่กลัวโดนฟ้องเหรอคะก็อาจารย์มาพูดบอกเอมมี่ว่าเขาพูดด่าแบบมีอีพ่อแม่ไม่สั่งสอนมีอะไรเงี้ยคือแบบมันเยอะมากค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเอมมี่เอามาแล้วเนี่ย มาพูดกันถึงหลักตรงหรือทางวัฒนธรรมหรือพระพุทธศาสนาอาจารย์น่าจะมองดูตัวเองมากกว่า
คิดไหมคะว่าจะฟ้องกลับ เคยคิดไหมคะ
ไม่ฟ้องค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็มีคนอื่นฟ้องเขาแล้วมาคิดว่านะ
เอมี่คะย้อนข่าวนิดนึงก่อนหน้านี้ที่บอกว่ากินดารา10 คนมันไม่ใช่ แต่มันมีหนึ่งคนคือเมฆวินัยไกรบุตรแล้วเขามาพูดกับเอมี่เอมี่ว่าไงบ้างคะ
ใครคือเมฆวินัยไกรบุตรเหรอคะไม่รู้จักแล้วอะ อะไรคะไม่รู้จัก
เขาบอกว่าเขาจำไม่ได้ว่าเคยกินหรือเปล่า
อ๋อหนูก็จำไม่ได้ค่ะว่าเคยกินพี่หรือเปล่า แล้วก็เขาบอกว่าอ๋อไม่อยากฟ้องอะไรคะพี่ ฟ้องอะไรเพราะว่าอย่าพูดเลยดีกว่าเพราะว่าเรามีพยาน เพราะว่าตัวเอมมี่เองถึงแม้ว่าจะไม่สวยเขาต่างหากที่เป็นคนมาขอเบอร์เพราะฉะนั้นอย่ามาพูดว่าเอมมี่จะไปเกาะเขาหรือไม่อยากทำให้เอมมี่ดังกว่านี้แค่นี้ก็ดังมากพอแล้วค่ะพี่
เอมมี่เขาบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้วอ่ะเอมมี่ต้องอายุแค่15 16เขาไม่กินเด็กขนาดนั้น
ไม่ ใครพูดว่าย้อนกลับไป10 ปี
พี่เมฆพี่เม
อ๋อถ้างั้นพี่เมฆคงปั้นแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเอมมี่เข้ามาอยู่กรุงเทพนี่เอมมี่อายุ17ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่แล้วล่ะค่ะเพราะฉะนั้นขอให้พี่ๆทุกคนไม่ได้เข้าข้างใครนะคะแต่ว่าอยากให้พี่ๆเนี่ยรักหนูด้วยแล้วก็พิจารณานิดนึงเพราะว่าเอมมี่เข้ามาเหยียบกรุงเทพครั้งแรกหลังจากที่โดนฉุดนะคะ
ฆ
อายุ17ค่ะอายุ17 จริงๆ
อย่างคนก็มาว่าเออใช้ชื่อว่าเมื่อก่อนชื่อต้อมห้วยขวาง
หนูชื่อต้อมหนูนี่แหละค่ะอีต้อมห้วยขวาง หนูนี่แหละค่ะหนูนี่แหละค่ะอีต้อมจริงๆหนูไม่เคยโกหกหนูมาจากบ้านนอกจริงหนูนี่แหละอีต้อมห้วยขวาง
แล้วเปลี่ยนชื่อทำไมอ่ะ
ทำไมถึงเปลี่ยนเพราะว่ามีเพื่อนกระเทยเยอะ พี่ตุ้มมาปริญญาน้องเจเน็ตเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยก็เป็นกระเทยหมดเลยเพราะฉะนั้นฉันชื่อต้อมต้อมกับตุ้มมันคล้ายๆกันก็เลยจริงๆอ่ะชื่อเป็นเทมมี่ แต่ทุกคนเรียกว่าเอมมี่ก็เลยเอมมี่ตามมาจนถึงทุกวันนี้แต่หนูจริงๆหนูมาจากบ้านนอกก็คือบ้านนอกคลอดหมอตำแยด้วยค่ะพี่ จริงไม่โกหก
มี่คะถามหน่อยเรื่องคลิปโปรโมทที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างหนักที่แบบ
อ๋อตอนนี้แถลงข่าวเรียบร้อยแล้วค่ะจริงๆไม่มีอะไรแล้วก็ทางบริษัท SP1 Club ขอขอบพระคุณพี่ๆเขาก่อนเนาะขอขอบพระคุณ SP1 Club ที่ออกมายอมรับว่าพวกพี่เขาปล่อยหนูไม่ได้ปล่อยจริงๆเพราะว่าอยากให้คนที่เขาคิดว่าเอ้ยออกมาปล่อยแบบนี้เกาะกระแสบุญดังพี่ใช้สมองส่วนไหนคิดคะถึงแม้ว่าหนูจะดูเลวหรือแรงแต่ว่าหนูก็คงไม่ปล่อยกระแสในวันพระหรือวันบวชแน่นอนค่ะเพราะว่าวันบวชเนี่ยหนูก็เป็นคนไปเตรียมของเองทั้งหมดด้วยเพราะฉะนั้นหนูก็คงไม่ทำแบบนั้นแน่นอน
คนด่าเยอะกว่าคนชมรู้สึกยังไงบ้าง
หมอตอนนี้70 ล้านคนเขาก็คงเกลียดหนูสัก40อีก30ก็คงรักหนูอะค่ะ
อย่างล่าสุดมีคนเรียกเราว่าเหมือนปลาดุ
ปลาดุตะอ๋อปลาดุตะไคร่ไม่เป็นไรเขาบอกว่าปลาดุตะไคร่น่ารักงั้นหนูยกคำปลาดุตะไคร่ให้คุณเลยค่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาเหมือนใกล้ศึกสุดท้ายกับพระศึก ก็เอมมี่ขอเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะคะพระฮาเวิร์ดท่านฝากมาบอกว่า วันที่ 28 ท่านต้องเดินทางบินกลับไต้หวันแล้วแล้วก็จะกลับมาที่นี่ไม่ได้อีกถึง 5 ปีพระขอเชิญพี่ๆสื่อมวลชนที่สนามบินน่าจะเป็นสุวรรณภูมิแล้วล่ะค่ะแล้วก็พระบอกว่าอยากจะขอโทษและขอขมากับทุกๆคนไม่ว่าท่านจะทำผิดด้วยกายวาจาใจท่านอยากจะขอโทษทุกคนจริงๆค่ะ
โอเค
แล้วก็ทั้งนี้นะคะเอมมี่ขอเอาบุญแล้วก็กุศลทั้งหมดที่เราได้ร่วมทำตั้งแต่พระบวชจนถึงวันศึกขอเอาบุญมาฝากพี่ๆทุกคนนะคะสาธุค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว